คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยากที่สุดที่ผมเคยทำมา วันนี้มาดูเรื่อง quantum key distribution กันครับ หนึ่งในเหตุผลที่มีคนมาสนใจใน quantum computer เยอะก็คือ quantum computer สามารถสื่อสารกันได้ โดยที่ไม่มีใครสามารถแฮกได้ คอนเซปต์นี้เรียกว่า quantum key distribution และเราใช้มันเพื่อส่ง encryption key ระหว่างกัน โดยที่ถ้ามีใครมาแอบฟัง เราจะบอกได้ทันทีว่ามีคนแอบฟังอยู่ แต่ก่อนที่เราจะเข้าใจได้ว่าโปรแกรมนี้ทำงานยังไง เราจะต้องเรียนเรื่องการวัดใน quantum physics ก่อน สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนที่เราจะวัดอะไรก็ตามใน quantum physics ก็คือการเลือก basis ของการวัด สมมติว่าค่าที่เราต้องการวัดคือทิศทางของลูกศรอันนี้ เราสามารถเลือกวัดในทิศทางนี้ หรือว่าในทิศทางเฉียงก็ได้ หรือว่าทิศทางอะไรก็ได้ที่อยู่ระหว่าง 2 อันนี้ ถ้าเราเลือกที่จะวัดด้วยทิศทางนี้ เราจะเห็นว่าลูกศรมันลงกับทิศทางขึ้นพอดี ซึ่งแปลว่าโอกาสที่เราจะวัดได้ทิศทางขึ้นก็เป็น 100%แต่ว่าถ้าเราเลือกทิศทางเฉียงแบบนี้ เราจะเห็นว่าลูกศรไม่ตรงกับทิศทางของเรา ในเคสนี้ถ้ามุมเป็น 45 องศา เราก็จะเห็นว่าโอกาสที่จะได้ทิศทางนี้ หรือว่าทิศทางนี้ก็เป็น 50%แล้วเราจะใช้หลักการนี้เพื่อสื่อสารยังไง สมมติว่าเรามีคน 2 คนอลิสกับบ๊อบซึ่งต้องการสื่อสารกัน สิ่งที่อลิสต้องทำก็คือเขาต้องเลือก 2 basis อย่างเช่น basis อันนี้ กับฝั่งเฉียงที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ และเขาก็จะบอกว่าถ้าเขาส่งข้อมูลในทิศทางขึ้น อันนี้จะเป็น 1 ถ้าส่งข้อมูลในทิศทางขวาง เขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็น 0 และสำหรับ basis ที่ 2 เขาก็ต้องทำเหมือนกัน สมมติว่าทิศทางนี้เป็น 1 และทิศทางนี้เป็น 0 และทำไมเราถึงต้องมี 2 basis ในเมื่อถ้าเราเลือกแค่อันหนึ่งเราก็สามารถส่งทั้ง 1 แล้วก็ 0 ได้แล้ว สิ่งที่ Alice ต้องทำก็คือ สมมติว่าเขามีข้อมูลที่ต้องการส่ง อย่างเช่นตัวเลขนี้ เขาจะต้องเลือกมั่วๆว่าจะใช้ basis อันไหน สมมติว่าเขาอาจจะใช้ basis แบบนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเขาเลือก basis ชุดนี้ ข้อมูลที่เขาส่งจะต้องเป็นในทิศทางนี้ หลังจากนั้น Alice จะส่งข้อมูลอันนี้ไปให้บ๊อบ โดยที่เขาจะไม่บอกว่าจะต้องใช้ basis ไหนในการวัด หลังจากนั้นตอนที่บ๊อบได้รับข้อมูลมาแล้ว เขาก็จะเลือก basis มั่วๆเช่นกัน เพื่อจะวัดว่าข้อมูลมันคืออะไร เรารู้ว่าถ้าบ๊อบเลือก basis เดียวกับ Alice ข้อมูลที่เขาได้ออกมาก็จะเหมือนกัน แต่ถ้าบ๊อบเลือกผิด basis โอกาสที่เขาจะได้ข้อมูลที่ถูกก็เป็นแค่ 50%สมมติว่าบ๊อบวัดออกมาแล้วได้ข้อมูล ตามนี้ หลังจากที่บ๊อบวัดข้อมูลเสร็จแล้ว เขาจะต้องบอก Alice ว่า basis ที่เขาเลือกทั้งหมดคืออะไรบ้าง และ Alice ก็จะตอบกลับมาว่า basis อันไหนมันถูกต้องบ้าง อย่างเช่น ในสถานการณ์นี้ Alice ก็จะบอกว่าตัวที่ 1 ตัวที่ 3 4 กับ 5 บ๊อบได้เลือก basis ที่ถูกทั้งหมด เขาก็จะได้ข้อมูล 4 ตัวนี้ ที่เขาสามารถใช้สื่อสารกันได้ และทำไมวิธีนี้ถึงทำให้เราไม่สามารถแฮกข้อมูลได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดกับ quantum physics ก็คือ ตอนที่บ๊อบได้วัดสถานะของข้อมูลที่ Alice ส่งมาแล้ว สถานะของข้อมูลอันนี้จะเปลี่ยน สมมุติว่าเรามีคนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีฟและเขาสามารถไปแอบฟังอลิสกับบ๊อบได้ แน่นอนถ้าเขาอยากรู้ว่าอลิสส่งอะไรให้บ๊อบเขาก็จะต้องวัดเช่นกันว่าข้อมูลที่ส่งมามันคืออะไร แต่ว่าเพราะว่าอลิสไม่ได้บอกว่าเขาใช้ basis อะไรในการวัด อีฟก็จะต้องเดาเช่นกัน สมมติว่าเขาเดา basis ตามนี้ งั้นเรามาดูตัวแรก ตอนที่อีฟเลือก basis ที่ไม่ตรงกับอลิสสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจาก Eve ได้วัดข้อมูลชิ้นนี้ไปแล้ว เราจะมีโอกาส 50%ที่ลูกศรจะกลายเป็นในทิศทางนี้ หรือว่าในทิศทางนี้ ซึ่งหลังจากเราวัดแล้ว เราไม่มีทางบอกได้ว่า Alice ได้ส่งอะไรมา เพราะ basis ของเราไม่ตรงกับ Alice ถ้า Eve ไม่อยากถูกจับได้ เขาก็ต้องส่งข้อมูลนี้ต่อมาให้ Bob และ Bob ก็จะใช้ basis ของเขาเพื่อวัดมัน ถ้า basis ของ Eve ไม่ตรงกับ Alice ทิศทางของลูกศรที่ส่งมาให้ Bob ก็จะผิด ซึ่งแปลว่าโอกาสที่ Bob จะวัดได้ 1 เหมือนกับ Alice เป็นแค่ 50%แต่ว่าตอนที่ Bob กับ Alice สื่อสารกันครั้งที่ 2 เพื่อบอกว่าเขาใช้ basis อะไรกันบ้าง เขาก็จะรู้ว่าตัวบิตที่ 1 ควรจะตรงกับของ Alice ถ้า Bob กับ Alice สื่อสารกันอีกรอบหนึ่งว่าบิตที่เขาวัดได้คือเท่าไหร่ และเขาพบว่ามันไม่ตรงกัน เขาก็จะบอกได้ว่ามันต้องมีใครแอบฟังอยู่ โอกาสที่ Eve จะเลือก basis ไม่ตรงกับ Alice คือ1ส่วน2โอกาสที่ถ้า Alice เลือก basis ผิด และ Bob วัดผลที่ผิดก็คือ1ส่วน2ซึ่งแปลว่าสำหรับบิตที่เราเลือก โอกาสที่เราจะจับ Eve ได้ก็คือ1ส่วน4งั้นวิธีการสื่อสารของเราควรจะเป็นแบบนี้ เรามีข้อมูลจริงที่ต้องการสื่อสาร และเราก็จะเพิ่มบิตอีกหลายบิตตอนจบ ซึ่งเราใช้กระบวนการเดียวกันเพื่อสื่อสาร หลังจากที่เราสื่อสารมาแล้วบ๊อบกับอลิสก็จะแบ่งกันว่าค่าของบิตพวกนี้คือเท่าไหร่ เพื่อจะดูว่ามันมีใครแอบฟังอยู่หรือเปล่า โอกาสที่อีฟจะแอบฟังอลิสกับบ๊อบได้ โดยที่ทั้งสองคนนี้ไม่รู้ คือ3ส่วน4กำลังจำนวนบิตที่เขาใช้ สมมติว่าเราใช้แค่ 10 บิต โอกาสที่อีฟจะแอบฟังได้ โดยที่เขาไม่ถูกจับได้จะเป็นแค่ 5.6%สมมติว่าเราเลือกที่จะใช้แค่ 50 บิต โอกาสที่อีฟจะไม่โดนจับได้คือ 0.000057%โดยที่ไม่ว่าอีฟจะทำอะไรก็ตาม ตราบใดที่เขาไม่สามารถแหกกฎของฟิสิกส์ได้ เขาก็จะไม่มีทางเพิ่มโอกาสนี้ได้ เราถือว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ perfect ในทาง security เพราะว่าเราสามารถทำให้โอกาสของ Eve ต่ำเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่เราอยากได้ โดยที่เราค่อนข้างมั่นใจว่า ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีใหม่มาอะไรก็ตาม หรือว่ามีกระบวนการทาง math อะไรใหม่ๆมา เขาก็จะไม่มีทางเพิ่มโอกาสนี้ได้ เพราะสิ่งที่ทำให้มันปลอดภัยก็คือกฎของควอนตัมฟิสิกส์